มีศัพท์หนึ่งก็ต้องมีศัพท์หนึ่งมารับ ศัพท์แรกนี่ว่าไงนะครับ
กีวะ
อ๋อกีวะนี่เป็นศัพท์โดดๆแต่ก็ต้องมีศัพท์อื่นมารับเหมือนกันแปลว่าเพียงไร ก็ต้องมีตาวะมารับ เพียงนั้น กีวะนี่มีตาวะมารับ เพียงนั้น กิตาวตา มีมานเท่าไหร่ ก็ต้องมีเอตาวตา มีมานเท่านั้นมารับ ยาวตา มีมานเพียงใด หรือมีมานเท่าใด ก็ต้องมีตาวตา มีมานเพียงนั้น หรือมีมานเท่านั้นมารับ หนังสือจะคู่กันแบบนี้ ทุกศัพท์ หรือว่ายาวเทวะ มีมานเท่าใด ก็ต้องมีตาวเทวะ มีมานเท่านั้นมารับ เป็นประโยคหนังสือ อันนี้เคยออกสอบอยู่ แต่ว่านานๆครั้งหนึ่ง ใช่ไหมนี่บอร์ด